เสียวเสียวเสียวตอนสายเสียวตอนสายเสียวเสียวที่สุด เสียวเสียวเสียวที่สุด เสียวที่สุดเสียวเสียวตอนสาย
เอา เอาแม่ทำไมไปนั่งยืนอย่างนั้น
แม่เมื่อย
ทำไม เออแม่แสดงอิทธิฤทธิ์เหรอแม่ไปยืนบนนั้นน่ะ
ยืนนานเกิน เป็นตะคริวแน่
เท้าลอย
อุ๊ยดูสิเกมเนี้ยมันไม่มีไมค์
อุ้ยอุ้ยลอยจริงลอยจริง
เนี่ย ทำไมแม่อ๋อแม่ลงมาแล้วอุ้ย
ๆโอ๊ย
แป๊บหนึ่ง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 เดี๋ยวตั้งใจฟังกันก่อน
อ่ะค่ะ
คือเราบอกว่าทีมเราน่ะเราจะไม่แยกเราจะไม่แยกย้ายกันหาผีนะเราจะไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ค่ะ อ่ะฮะ
เพราะเราคือเพราะเพราะเพราะ
ไม่ถึงแม่ไปหนึ่งหนูไปสามเลยใช่ไหม
เพราะเราเพราะเราคือ Blackpink Don't kill this love บลัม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 
ดิดแม่ดิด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  ดูแม่ ดิด
This love แม่ this love Let you did love แม่
ดิด ไม่เลือกคิวดิดเลย
เราจะไม่ใช้ไฟเราจะไม่ใช้ไฟสายไฟฉายกันนะจ๊ะสาวๆ
โอเค
โอเคค่ะแม่
เราจะใช้แต่เทียน โอเค
เอาแม่ถือ
โอเคเทียนก็เทียน
ปากันเลย
ถ้าผีหันเราอะไรไป
วางอาวุธเลยจ้ะก็ไฟฉายยูวีไง
วางแล้วหนูวางแล้ว
ห้ามเปิดไฟด้วยนะห้ามเปิดไฟ
โอเค
อ้าวหนูไม่หนูไม่ได้เทียนแม่ทำไมแม่แม่คลองเทียนกันเดียวสองคน
ไม่
แม่เอาไปจุดในบ้านในบ้านมีเทียนอยู่
<laughs> ถือคนเดียวไง
จริง
เออเออเดี๋ยวเพชรถือยูวียูวี
แม่แม่จะเป็นแสงสว่างให้ไง
อ๋อ
พวกเธอก็ถืออย่างอื่นไปไง
เพชรถือยูวีดูว่ามันหันเมื่อไหร่
โอเค
แล้วแม่
อืมโอเคโอเค
แล้วแม่แล้วแม่ แล้วแม่แล้วแม่ก็จะเดินนำให้พวกเธอเดินตามไง
อุ้ยแม่สว่างมากเลยอะ
เสียประตูปิดแล้วเสียประตูเสียประตู
ไหน
ปิดแล้วเสียประตูอุ้ยแม่
ไปดูข้างบนสิ
เจ๊ต้องนำ
แป๊บนึงแป๊บนึง
แม่
นะ
แป๊บนึง
แม่หนูเอาเทียนแป๊บนึง
ไม่ใช่มันเปิดประตูเมื่อกี้เนี่ยมันเปิดประตูตรงนี้เมื่อกี้เธอมันเปิดประตูตรงนี้
ไหน
นั่นล่ะ
ทางเดิน
อยู่ชั้นล่างแน่เลย ทำไมทำไมแม่สว่างจังวะสว่างกว่าไฟฉายอีก
ตั้ง
<laughs> สว่างมาก
สว่างกว่าไฟฉายอีก
Where are you?
เทียนอยู่ไหนหมด
Where are you?
หาเทียนก่อนหาเทียนก่อน
ข้างล่างแถว นี้
Where are you?
อุ้ยเขาตอบเขาตอบแม่
ตอบ ไม่ไม่ตอบแล้ว แม่เอ้ยถ่ายถ่ายรูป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 
ตั้งเสียได้ไง ถ่ายรูปอะไร
ไม่
เออ
โอ้ยส่องไม่หน่อยเราไม่ได้ถ่าย
fingerprint ไงแม่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วแล้วเพื่อนถ่ายแล้วเพื่อนถ่ายแล้วเพื่อนถ่าย
คือมันไม่มีแผนอ่ะ ผีมาใครตายก็
แม่ดูดิแม่ลองดูดิ
ก็ตายไป
<laughs> ทำไมง่ายๆงั้นเลยเหรอ
สรุปว่าผีอยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่างหรือเปล่าถ้ามันส่องติดข้างล่างอ่ะแม่
มันตอบมันตอบตรงนี้อ่ะมันตอบตรงนี้แต่ว่าข้างล่างมันก็มีอุณหภูมินะ
แสดงว่ามันอยู่ข้างล่าง
เราว่าข้างล่างแน่ๆเออ
ไหนไหน
แม่ลองนำสิ
อุ้ยใครจะใครจะกล้าลงไปมืดขนาดนี้ทุกคน มึง ลงมาเป็นเพื่อนกู
เอา
ไปไป
ด้วย
มาสิมา
ด้วยกัน
อุ้ยมันมืดมากเลยนะเพชร
สิแสง แสงเทียนส่องใจแม่นำมันหนูนำหนูนำไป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 เดี๋ยว
ไปไปไป
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกัดแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
เราเดินติด
อุ้ยมืดมาก
นึง แป๊บนึงมัน
มืดมากแม่มองไม่เห็นอะไรเลยอะ
มืดมืดมืดเอ้าทำไมเราอยู่สองคนล่ะ
<laughs> แม่หนี
เดี๋ยว
เอา
แล้วเธอเธอมาแล้วนี่ไง
<laughs> รู้แล้ว อ๋อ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 มันเป็นอ๋อโอเค
เรามาหากระดูกกับโออิจาบอดอะไร
มืดของจริง
อุ้ยนี่ไงมันมีตู้ให้เราหลบด้วย
เราหลบตู้นี้ไหมล่ะแม่
มันมีตู้ให้เราหลบด้วย
เจเข้าห้องเข้าห้องนี้
เดี๋ยวนะนะ
ไม่มีไม่มี
ขอไป ขอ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 อุ้ย นะมันต้องมีกระดูกสักอย่างสิ
<coughs> เฮ้เสียงใครกรีดแม่
ไม่มีอ่ะ
เออ
มันไม่มีอ่ะ
ไม่มีออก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 
มีคนปิดประตูขังเราไม่รู้อีชินีน้อยมันบูลลี่เราเราต้องเอามันบูชายันดูสิมันปิดประตูขังเรา
เออเราบอก เอ้ย
เอา
เราบอกเราบอกให้มันลงมาข้างล่างเราขังมันไว้เลยแม่
มือไม่เหนียวหรอก
แม่เรา <laughs> เราขังกันเองไว้ข้างใน
แล้วไม่ แล้วไม่มี แล้วไม่มีใครที่จะเปิดประตูหรอเปิดประตูสิ
อ่ะเปิดแล้วแม่
เอาไงอ่ะ
อะไร อุ้ย
วิ มึงไม่คุยกับใคร
หนูอ่ะเห็นประตูเปิดทิ้งไว้แล้วไม่ไม่มอง
ไม่รู้เขาบอกว่าไฟ
กดจริงๆตรงนี้สอง
มันเหลืออะไรน่ะมันเหลือแค่
เหลือกดออกแล้ว
อุ้ยแม่มันผลักเทียนมันมันมันผลักเทียน
วิอีเอ็มเอฟดัง วิ
แม่มันผลักเทียน
วิอะไรวิมันวิเป่าเทียนฉันดับหมดเลยมันเป่าเทียนฉันดับหมดเลย
แม่จุดเทียนนี้ให้หน่อย
อีผีร้ายมันเป่าเทียนฉัน
ไหนอ่ะ
เขียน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 
ดับหมดเลย
เขียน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 
อุ้ยมันเป่าเทียนระดับหมดเลยมัน
เขียนเขียนแล้ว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 
เอาไงดีน่ะ
คิ้วอะไรล่ะ
โอ๊ยผีสปิริต
เหลือถ่ายรูปผีเหลือถ่ายรูปผี
เขียนแล้วไง
เหลือถ่ายรูปผีเหลือถ่ายรูปผี
เขียนแล้ว
อุ้ยมันผีมันคุยกับใครอ่ะ
อ่ะไปถือกล้องอยู่ ไม่รู้อ่ะ
มามานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่อ่ะเดี๋ยวทุกคนถือกล้องนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจ๊จะดูเราขึ้นมาข้างบนเราขึ้นมาข้างบน
แม่ไม่แสงสว่าง โอเค
เราขึ้นมาข้างบนเรารอวิ่งหลบเข้าห้องไง เดี๋ยวเรารอรอตรงเนี้ยรอให้ผีมันล่าแล้วเราก็ค่อยวิ่งไปทางนู้น
อุ๊ยโทรศัพท์
วิเสียงโทรศัพท์เฮ้ยทำไมเสียงโทรศัพท์ข้างบน
แสดงว่ามันอยู่ข้างบนแน่แม่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงทำไมทำไมเสียงโทรศัพท์อยู่ห้องนี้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 
ไหน
ห้องนี้ทำไมเสียงนี่ไงนู่นนี่ไงโทรศัพท์นี่
ก็เอาโทรศัพท์มัน
นี่ เดี๋ยวทำไมทำไมเสียงโทรศัพท์อยู่ข้างบน
อุ้ยแม่แล้วออกมาทำไม <laughs> ขอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สนออกมาเอง
เราหาที่หลบก่อนนี่นี่ห้องที่เราจะหลบใช่ไหมเดี๋ยวเราเปิดประตูไว้อันหนึ่งถ้าผีมาเราวิ่งเข้าทางนั้นเลยนะ
ใช่ โอเค
เฮ้ยเราต้องลงไปเรียกผีมันก่อนหรือเปล่า
ผีมันจะขึ้นมาข้างบนเหรอแม่
มันตื่นขึ้นมาอยู่แล้วเลยมัน
เออเราต้องลงไปล่อมันก่อนไหมอ่ะ
บีไม่เอาไม่เอาเราต้องให้อีบีมันล่อผี
เออ
อีบีมีมาล่อผีอุ้ยลูกบอล
อุ้ยลูกบอลมาจากไหน
ลูกบอลมาจากข้างบน ทำไมผีมันผีมันผีมันโยนลูกบอลจากข้างบนลงไปข้างล่างเธอ
เออ
แสดงว่ามันต้องนี่แน่แม่
หรอ
มันต้องแอบมันมีสองตัวในบ้าน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ สองตัวเลยเหรอ
เออ มันเห็นเรามีเทียนเยอะไงนึกว่าคนมาเยอะ
มันจะเป่าเทียนหมดแล้วมันเป่าเทียนแม่มาเติมเทียนหน่อย
แม่ลงไปเติมเทียนเร็ว
จะไม่เอาจะไม่กล้าจะไม่กล้าลงไป
เทียนหน่อย
ตัวแม่เติมเทียนง่ายสุดแล้ว
อีบีมันไปไหนเนี่ยหืม
อยู่ในรถอยู่ในรถ
อีนี่มันหนี
มันไปทำอะไรอยู่ในรถ
มันหนีอะแม่
บีม
ทำผ้าอยู่แม่
ไม่ต้องเลยอีบีม
เข้ามาเร็วๆ
เออให้มาอยู่ตรงนั้น เนี่ยมาอยู่เนี่ย
โอ๊ย
เอ้ยทำไมขึ้นไปอย่างนั้นได้อะ
โอเค ขึ้นเลยขึ้นเลย
ใครใครเขาจะไปยืนใครเขาจะไปเดินให้ผีมันทัน
ฮัลโหลโกด where are you ฮันอา
อุ้ยทำไมขึ้นได้อะ
ขึ้นได้ไหมน่ะ
ทำไงอะ
นี่นี่ริมนี้ริมนี้
อุ้ยอันนี้ขึ้นไม่ได้
อุ้ยแม่ก็เข้าได้เหลือพวกเราอีกแล้วว่าเหลือพวกเรา
ริมนั้นริมนั้น ริมนั้นริมนั้นริมนั้น
ทำไงอะ
นี่นี่นี่เอออันนั้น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 แช่แช่
ฮันอา
ขึ้นไม่ได้อ่ะทำไมบ้านนี้ขึ้นไม่ได้วะ
ค่อยขึ้นค่อยขึ้น เย็น ใจเย็น
Where are you Hello Ghost where are you
Show yourself please
Show yourself
อุ้ยได้ยัง ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกอะไร ไอ้ปลั๊กตรงไอ้ปลั๊ก
ได้ปะ
ค่ะ
ตรงผีเนี่ยเขาเอาออกไปแล้วผีมันหักคอได้ตรงนั้น
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เออค่ะโอเคค่ะแม่
กระซิบอะไรกันน่ะ
<laughs> ไม่มีอะไร
ได้ยิน
Ghost where are you เราต้องดับเทียนวิมันดับเทียนเจ๊หมดแล้วอ่ะ เราต้องดับเทียนเราต้องดับเทียน
จุดไงอ่ะ
ไม่ถ้าเราจุดเทียนแล้วผีมันไม่ออก Ghost where are you Where are you Where are you
Hello show yourself kill my mom
ผี ผีหายไปแล้วอ่ะ ไฟดับหมดแล้วไฟดับหมดแล้วไฟดับหมดแล้วเทียนดับหมดแล้วผีมาแล้วผีมาแล้ว
แม่เข้ามาสิ <laughs> หนูไม่เห็น
ผีมา ต้องต้องดูไฟฉายนะถ้าไฟฉายกระพริบเนี่ยถ้าถ้าไฟฉาย
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นไฟฉายม่วงอยู่
ยูวี กระพริบ
อ๋อโอเค
เนี่ยถ้ามันกระพริบแสดงว่ามันหัน
แม่หนูลืมไปหนูถือ
มันไม่มาน่ะ
iPhone มาด้วยอะ
เธอไอโฟนมันปราบผีไม่ได้นะฮัลโหล Ghost show yourself ทำไมผีมันไม่ออกอ่ะ
เออน่ะหนูปิดเทียนนะ อ่าแม่มืดมิดมองไม่เห็นอะไรเลย
ใช่ เอาเทียน โอเคมืดได้ใช่ไหม
มืดแล้วไม่เห็นอะไรเลย
Ghost where are you Ghost show yourself อุ้ยกระพริบแล้ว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 ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
อุ้ยแม่แม่แม่ ปิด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 
ติดอะไรวะ
คอยดูแล้วสองคนมันจะตายคนดูอีกสองคนนั้นตายนะ
จริงเหรอ
แม่
แม่งขีดเอาแม่งขีดวางไว้ตรงนี้ก่อนเลย
ขึ้นบันไดไปเว้ยเธอ
เอาเหรอ
จะได้ยิน
มันตายได้จริงเหรอแม่
คอยดูแล้วอีกสองคนมันจะตายนะ
เราก็ไม่เห็นอุ้ยมันมาหาเราปะ
ได้ได้ ไม่เห็นวันนั้นอ่ะมีคนตาย
หาแล้วเหรอ
จริงเหรอ
ว้าย
อุ้ย
นั่นเขียนไว้
บีมตาย บีมตาย
ผี
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
แม่ทำไมมีเทียน แม่อยู่ไหน
บีมตายอยู่ไหนอะมองไม่เห็น
แม่ดึงดึงไว้ดึงไว้ มันอยู่ด้วยกันมันต้องตาย อีพวกนี้มันบักมันต้องตาย
ออกไม่ได้ ติดอะไรไม่รู้มองไม่เห็น โอ๊ย
แม่มันเป็นอย่างที่แม่บอกจริงๆด้วย
ยังไม่ถ่ายศพเลยอ่ะ
แม่มันเป็นอย่างที่แม่บอก
ยังไม่ได้ถ่าย
ใช่
จริงๆด้วย
ศพ
คือบั คือบั๊กตรงเนี้ยเขาเอาออกไปแล้วไม่เล่นเมื่อวานกับผู้ชายผู้ชายตายกันทุกคนตรงนั้นน่ะ
อ้าว
เออ
เจ๊แกง
ดีนะเราอยู่กับแม่เนาะเพราะแม่เป็นผู้
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่
ไม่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 
ผู้มีความรู้ไงมีภูมิฐาน
ถ่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่อีอีชะนีน้อยน่ะมันเป็นคนขึ้นก่อนเพื่อนแม่ก็เลยว่าเดี๋ยวเอามันบูชายันไปเลยไหนๆมันก็ไหนๆมันเป็น
เออ
อ้าว
คนทำบั๊กไง
เนี่ยนะมันก็พลาดแล้วเนาะแม่
ยังไม่บอกกันนะ
โอเคทุกคนหยิบไฟฉายค่ะแล้วก็กินยานะ
เออเราหยิบได้แล้วเพราะว่ามีเหยื่อของเราตายแล้ว
เยอะ
เหยื่อที่เราเลือกตายแล้ว
เราได้บูชายันไปแล้วหนึ่ง
ใช่เพราะฉะนั้นหยิบไฟฉายได้
เราได้บูชายันเพื่อนไปแล้ว เราหยิบไฟฉายแล้วเราซัดยาคนละกระปุกเลยค่ะ โอเคกล้องอยู่ไหนหมดเราไปถ่ายรูปผีดีกว่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปศพก่อนแม่
เนี่ยอีผีอีป้าเนี่ยมันตอนมันล่าเสร็จมันยืนตรงนี้เลยนะ
โอ้ยดูสิอุ้ยตายท่าสวยมาก
มันเป็นป้าถือเคียวอ่ะ อุ้ย
มีต้องถ่ายหน้า
เธอ
หน้าคนบักเอาไปบอก จี เอ็ม ไงแม่
สมหนัก
ดูรูปดิ รูป
แม่ถอยอีกถึงจะโดน เออนั่นแหละนั่นแหละแม่นั่นแหละเออ
เธอ
เออ
ฉันจะจะบีบคอมัน เฉยเฉย
ได้รูปได้รูปตอนตบด้วยนะ
เออรูปบีบคอรูปบีบคอ นี่ เออแม่หันมองเออแม่หันมามองนะหันมามองหนูหันมองหนูเออ นั่นแหละ
ด้วยใจที่ยังคงความเครียดแค้น และชิงชัง
เราต้องหนีขึ้นชั้นสองแม่ถึงจะถ่ายได้
นี่นี่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ มาอยู่ไม่ไม่ไม่มาอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่ ถ้าเรายืนตรงนี้ถ้าตอนผีถ้าตอนผีมันล่าน่ะมันมันมันเดินขึ้นมาจากข้างบนเป็นอีป้าถือเคียวเมื่อกี้จะเห็นอยู่
อ่าฮะ
อืม เอาไงอ่ะ
ลองเรียกเขาไหมล่ะ
มันต้อง มันมันต้องมีคนเป็นลำบูชายันน่ะ
คนที่ลำได้ก็มีอยู่คนเดียวแหละแม่แบ็คพิงค์ของแม่
แม่ผู้ชายชวนเล่น
ฮัลโหลโกว้าย
เขาแค่ตอบแม่เขาแค่ตอบแม่ถอยเลยเหรอ
เอา <laughs> Where are you?
Show yourself please.
Show yourself. Are you there?
I'm here. Kill my mom.
ไปเถอะเราเราเราต้องเปลี่ยนคนไปอุ้ยทำไมมันมีควันออกตาเลยฉันเน่ะ
ไหน
เมื่อกี้เห็นควันออกอ่ะ สิงโตนาเนียเชิญรายต่อไป
เอ้ยหนูเหรอ
ต้องไปคุยกับผีเลย
Hello Are you hear me? Show yourself. อุ้ยแม่ แม่เปิดให้หนูหน่อย แม่เปิดให้หนูหน่อย หนูกลัว อย่าแกล้งหนูสิ
ตามดีมไปหนึ่งคน
คนคนต่อไปเป็นเพชรเพชรลองไปคุยกับผี
อ่ะเพชรเราไปคุยคน
เดี๋ยวเพชรก็โดนแกงสิ
ไม่โดนหรอกขนเพชรแม่ใจดี
ไม่เกงสัญญาไม่เกงไม่เกงเราเกงเฉพาะอิชนีน้อย
เออ
เดี๋ยว Show yourself
มันบอกว่าเน็กแปลว่ามันจะออกล่าเรานะถ้ามันบอกว่าเน็ก
มันบอกว่าต่อไปก็คือคนต่อไปก็คือแม่ไงเน็กอะ
อุ้ย
ไม่ใช่คืออะไรต่อไปหรือเปล่า
เนี่ย
ไม่เขาบอกว่าเน็กแม่ลายต่อไป
เรามาหลบตรงนี้ก็ได้ห้องน้ำห้องน้ำตรงใกล้ๆเนี่ย
Where are you
นี่ไง
โอเคโอเค
ห้องน้ำเนี่ย
โดโรตีอะโดโรตี
แม่หนูรู้นะแม่เอากล้องวางทำไม
Where are you
มันจะเข้าไม่ได้ไง
จริงเหรอ
ลิซ่า จอน
ใช่ไหม
ไม่รู้สิแม่
ไม่รู้
ต้องพิสูจน์
ไปไปอ่านชื่อแป๊บนึง
แค่ใน YouTube
ไปไปอ่านชื่อแป๊บนึงผี
ผี
มันเป็นผีอีป้านะ
ชื่อเออโดโรตีโดโรตีแฮร์ริส
แน่โดโรตี้ไงโดโรตี้โดโรตี้แฮร์ริส
Hello Dorothy
ฮัลโหล
Show some effect
ฮัลโหลโดโรตี้ ฮัลโหล
โดโรธีแฮร์ริส
ฮัลโหลโดโรตี้
โดโรธีแฮร์ริส
ฮัลโหลโดโรตี้
พิงเราเปิดเพลงแบ็คพิงแม่เต้นแบ็คพิง
อ๋อ อ๋อ
โดโรธีแฮร์ริส
อ๋อ อ๋อ ฮัลโหลโดโรตี้
เออ
ฮัลโหลโดโรตี้
<laughs> ไม่ไม่อยากหันมา
เราเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าไหม
ได้เหรอแม่ข้างล่าง
มันมีตู้นะข้างล่างมันข้างล่าง
อุ๊ย
อุ้ยอักชักอุ้ยเข้าห้องดีกว่า
เว้ย attack attack my mom now now I need you
อักชัก
ดอ
attack now
อุ้ยเดี๋ยวว่า
ดอ
เธอแต่ข้างล่างมัน แต่ข้างล่างมันมีตู้นะมันมีตู้ให้หลบอยู่นะ
โดโรธีแฮร์ริส
แม่แต่หนูเคยตายในตู้หนูจุดเทียนอะ
โดโรธีแฮร์ริส
เอา
โดโรธี โดโรธี
ไปไหมล่ะเดี๋ยวแม่จะเดินนำ
อาเพชรนำก่อนเลย
อ่า
มาใช่ไหมเพชรอีเพชรผี
อุ้ยแม่ แม่ หนูวิ่งก่อนนะ
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว
เร็ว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 
แล้วก็ เร็วๆรอฉันด้วย
แม่อยู่ไหน อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ อุ้ยหยุดแล้วหยุดล่าแล้ว ไปดูแม่สิ
แป๊บ
แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่นำเองแต่แม่
ตุยหรือเปล่า
อุ้ย อุ้ย วิญญาณ
อันนี้ตายหรือยังคะ
โอ้ยแต่แต่วิ่งไม่รอฉันเลยอ่ะฉันอยู่กับฉันวิ่งตามหลังผีฉันนึกว่าเพื่อนเมื่อกี้
อันนี้
เอ๊ะแอบตรงไหนอ่ะ
แล้วไปวิ่งตามหลังเขาทำไมแม่
ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นเมื่อกี้เห็นอีป้ามันเดินเจ๊ก็เลยวิ่งตามมันเจ๊นึกว่าเป็นเพื่อนพอมันหันกลับมาอ้าวอีป้านี่แบบเจ๊ก็เลยวิ่งเข้าห้องน้ำอ่ะเธอ อีน่ากลัวมาก
อุ้ยแม่มันมาอีกแล้ว
อุ้ย โอ้ยอีกแล้ว
พาก่อนแม่อุ้ยแม่รอด้วย
โตโต
ตู้เดียวกันตู้เดียวกันหนูหนูหนูอยู่ด้วยแม่ สิงกันอยู่แม่จับประตูไว้ สิงกันอยู่
ในผีอยู่ไหนอ่ะ
ไม่เห็นเลยเออแล้วเปิดเออแล้วเปิดไว้ก่อนไงแล้วผีมาเราค่อยปิด
มันไม่มานะ ใช่เราถ่ายรูปมันก่อนไง
อ้าวมีคนย้ายตู้ แม่มีคนย้ายตู้ กระจายความเสี่ยง
ไปล่อมันมาไหมไปล่อมันมา
เออไปล่อเขา ไหนอะ ไปดูสิแม่เราไปดูสิ
เฮดผีไหนโอเค
อุ้ย
ว้าย
แม่ มันแห่
ตายแล้วเพื่อตาย
อุ้ยแม่ <laughs> อุ้ยถ่ายรูปอีป้าแล้วถ่ายรูปอีป้าได้แล้วแม่ติดแล้วติดแล้วแต่ว่าเพื่อน
ไอ้ตายตายรู้ป่ะ
<laughs> เพื่อนตาย
มันทรมานในหัวเออ
ตายตามไม่หลับด้วยแม่
แล้วกูกลัว
แม่ไปไหนแล้วอะ แม่รอหนูด้วย แม่ แม่ช่วยแม่อย่าปิดสิ ช่วยด้วย
ก็ไปแก้มรดก
ใครจะไปแย่งมรดกแม่
มา ไปเร็วเร็ว
ช่วยด้วย แม่อย่าแกล้งหนูสิ
เราจะกลับแล้วไง
นี่แหละอีนี่แหละตัวดี อุ๊ย อุ๊ยทำไมแม่
อุ้ย อุ้ย
อุ๊ย
เอา
ทำไมแม่ออกไปข้างนอกอ่ะ
อุ้ยมันออกมายังไงอ่ะ
เออ
เอา
เอ้า เอ้า ทำไมแม่เข้า แม่แม่เข้าไปตอนไหน สรุปผีคืออะไรแม่
ขำจนน้ำลายยืด แม่ก็เขียนไม่ถามอ่ะ
แม่สรุปผีคืออะไรอ่ะ
เออผีคืออะไรอ่ะ
เอา เอา
ผีคืออะไรอ่ะ
เอา
อุ๊ย
เอาไงอ่ะ
มัวแต่เล่นกันไม่รู้เลยว่าผีคืออะไร
ลุลุ มี fingerprint มี
เออ
อี เอ็ม เอฟ ใช่ไหม
มี อี เอ็ม เอฟ หรอ
ใช่
ประกาศเถอะเราปิด
<laughs> หนีกันเถอะ
เราปล่อยให้ผีสองตัวอยู่แล้ว
<laughs> ให้ผีสองตัวอยู่นั่นแหละ <laughs>